ไม่ต้องเลย อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ อยากเล่นดินยายก็ไม่พาไปแล้ว จับดินอยู่นั่นแหละ ยายไม่โอแล้ว อุ้ย กอดคอ อุ้ย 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 ตาย อุ้ย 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 ยายตายแล้ว ยายตายแล้ว อุ้ย ไม่พาไป พอแล้ว อยากเล่นดินไม่พาไปหรอก ตายแล้วกู โอ้ย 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 เหงื่อแตกซะ ผมกูยุ่งหมดเลย โอ้ย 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 เจ็บ เดี๋ยว เดี๋ยวตีมันก่อนเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ย ตายแล้วกู